ขอเจิญปี้น้องเพื่อนพ้องไกลๆ ฟังเอี่ยวสุรชัยได้มาจาอู้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ปิ๊กมาติดต๋ามรายการซะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับอ้ายเอี่ยวสุรชัยนะครับ บ่าย 3 โมงจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงเกิ่ง และผ่อซ้ำแหมเตื้อนึ่งในยามค่ำคืน 4 ทุ่มเกิ่งจ๋นเถิง 5 ทุ่มนะครับ ตางดิจิตอลทีวี NBT ภาคเหนือช่อง 11 แห่งนี้นะครับ มาอู้มาจ๋าภาษากำเมือง เล่าเรื่องราวข่าวสารตี้น่าสนใจ๋ พร้อมทั้งช่วงต่างๆ หื้อได้ติดต๋ามกั๋นตวยครับ วันนี้เฮาปะกั๋นในวันเสาร์ตี้ 9 สิงหาคม 2568 นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมตี้อยู่ตางบ้านคงจะมีความสุขนะ พักผ่อนเนาะ ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ แต่บางคนนี่วันเสาร์ก็บ่ได้พักผ่อนเตื้อนะ อ้ายเอี่ยวสุรชัยส่งก๋ำลังใจ๋ไปกู้ปื๊นตี้เลยกั๋นแล้วกั๋นเนาะ ตี้ได้ผ่อได้กอยรายการของเฮานะครับ เหมือนเกยครับ รายการนี้มีมิวสิกวิดีโอเพลงม่วนๆ หื้อได้ติดต๋ามกั๋นนะครับ โอ้ วันนี้จะเอาเพลงของวง SL Music มาหื้อได้ผ่อได้กอยกั๋นแหมเตื้อนึ่งเน่อ แล้วก็ยินดีเปิ้นตวยนะ ตี้เปิ้นได้คว้าแชมป์นะครับ จากรายการ Thailand Band Wars นะครับ ใหม่ๆ หมาดๆ นี่เลยเน่อ ยินดีตวยนะครับ คนเจียงใหม่ คนสันป่าตองอี้เนาะ <laughs> เอาเปิ้นชื่นชมกั๋นตึงบ้านตึงเมืองเลยนะครับ ชื่นชมทั้งทีมเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาติดต๋ามกั๋นว่าจะเอาเพลงอะหยังมาหื้อได้ผ่อได้กอยกั๋นนะครับ ส่วนในช่วงของใค่อู้ใค่เล่าหื้อหมู่เฮาฟังนะครับ อ้ายเอี่ยวสุรชัยก็มีหลากหลายเรื่องราว อยากจะมาอู้จ๋า อยากจะมาเล่าสู่หื้อทุกท่านได้ฮับทราบกั๋น บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของก๋านเปิดฤดูก๋านท่องเที่ยวตี้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตี้บ้านแพมบก อำเภอปายเนาะ แล้วก็ตัง มช. เนี่ยเปิ้นมีก๋านใจ๊หุ่นยนต์นะ โรบอติกเนี่ยนะครับ มาผ่าตัดจ้วยเหลือคุณหมอได้เป๋นอย่างดีเลยนะ โอ้ จะเหมาะขนาดไหน เดี๋ยวถ้าผ่อถ้ากอยกั๋น นอกจากนี้ตังเจียงฮายนะครับ ก็มีข่าวเกี่ยวกับก๋านยึดยาบ้านะครับ ได้ยาบ้าแหมแล้วนะครับ และแหมเรื่องนึ่งตี้ใค่อู้ใค่เล่าหื้อหมู่เฮาฟังก็คือฟ้าฝนตี้เฮาจะต้องระมัดระวังกั๋นนะครับ เดี๋ยวหลังวันแม่ไปนี่นะ ช่วงเนี้ยจะมีฝนตกนะครับ แล้วก็ช่วงปลายของเดือนสิงหาคม อันนี้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกขึ้นมาแหม หมู่เฮาต้องระมัดระวังแล้วก็เฝ้าติดต๋ามกั๋นอยู่เน่อ ส่วนในช่วงของ NBT Review นะครับ วันนี้มีอาหารก๋านกิ๋นเนาะ ของกินนี่มันอยู่ปลายยอดปุ้นนะ ปลายของกล้วยแหมกำนึ่งนะครับ ปลีกล้วยนะครับ วันนี้จะเอาเมนูคั่วปลีกล้วยมาให้ได้ผ่อได้กอยกัน เพื่อหลายๆ คนจะเอาไปทำแยกกินอยู่ที่บ้าน แล้วก็จะส่งท้ายปิดท้ายกับสำนวนสุภาษิตกำค่าวกำบ่าเก่าล้านนา กับท่านอาจารย์ขวัญชัยสุรินทร์ศรีนะครับเน้อเอาละช่วงนี้เราไปติดตามฟังเพลงของวง SL Music ที่เพิ่งคว้าแชมป์มาใหม่ๆ รายการของเราก็แสดงความยินดีตัวเนอร์วันนี้จะเอาเพลงสาวมหาลัยมาให้ได้พอได้กอยกัน ไปติดตามกันนะครับ
หนึ่งสองสาม สาวอาชีวะสาวเทคนิคเจียงใหม่ไอยังมางามบาดใจ ของพ่อใจคนนี้ สาวโปลิสาวนาฏศิลป์สาวLCC ลีลาโคตรดีอันนี้ number one พาณิชย์น้ำคือสีธนาก็แจ่มจันทร์ อู้ตยได้ตึงวันต้องสาวพยับหาปลา สาวพยาบาลพยับมอชอหรือชนนั่นนี่เป็นว่าเวลาบ่ค่อยมี เข้าไปขึ้นบอร์ดขึ้นเวนสาวเทคโนใหญ่โตลูกบ่เล่น สาวพยับเป็นเฟรนแต่บ่ได้มาเป็นแฟน สาวราชภัฏมัดใจไว้ฮือแน่น อู้แล้วก็แค้นหมู่ไม่ยิ่งหลายใจ สาวมอชอจุไอรอมาเป็นปี เหลือไว้ก้าสลี อันนี้สาวพะเยา สาวแม่ฟ้าหลวงจุไอ้ควงประชดแฟนเก่า สาวมอนอดอู้แล้วก็เศร้า หาว่าเฮาบ่มีเวลา สาวแม่โจทำโมดื่มก้าสุรา ส่วนสาวลันลา ต้องยกคือ Far Eastern สาวพยาบาลพยับมอชอหรือชนนั่นนี่เป็นว่าเวลาบ่ค่อยมี เข้าไปขึ้นบอร์ดขึ้นเวนสาวเทคโนใหญ่โตลูกบ่เล่น สาวพยับเป็นเฟรนแต่บ่ได้มาเป็นแฟน สาวราชภัฏมัดใจไว้ฮือแน่น อู้แล้วก็แค้นหมู่ไม่ยิ่งหลายใจ สาวมอชอจุไอรอมาเป็นปี เหลือไว้ก้าสลี อันนี้สาวพะเยา สาวแม่ฟ้าหลวงจุไอ้ควงประชดแฟนเก่า สาวมอนอดอูแล้วก็เศร้า หาว่าเฮาบ่มีเวลา สาวแม่โจ้ทำโมดื่มก้าสุรา ส่วนสาวลันลา ต้องยกคือ Far Eastern สาวมอชอจุไอรอมาเป็นปี เหลือไว้ก้าสลี อันนี้สาวพะเยา สาวแม่ฟ้าหลวงจุไอ้ควงประชดแฟนเก่า สาวมอนอดอูแล้วก็เศร้า หาว่าเฮาบ่มีเวลา สาวแม่โจ้ทำโมดื่มก้าสุรา ส่วนสาวลันลา ต้องยกคือ Far Eastern สาวมอชอจุไอรอมาเป็นปี เหลือไว้ก้าสลี อันนี้สาวพะเยา สาวแม่ฟ้าหลวงจุไอ้ควงประชดแฟนเก่า สาวมอนอดอูแล้วก็เศร้า หาว่าเฮาบ่มีเวลา สาวแม่โจ้ทำโมดื่มก้าสุรา ส่วนสาวลันลา
โอ้เพลงม่วนๆนะครับเนี่ยหมู่เฮาจะต้องช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมศิลปินล้านนาบ้านเฮานะครับช่วยตังไหนได้เฮาก็ช่วยกันอย่างตัง
ต้องยกคือฟ้า
NBT ภาคเหนือช่อง 11 ของเฮาเนี่ยนะเฮาก็ช่วยเผยแพร่เนาะมีมิวสิกวิดีโอเพลงกำเมืองแบบอีให้ได้ติดตามกันในรายการนี้ตัวแล้วก็รายการเพลงม่วนเมืองเหนือตัวนะครับและบางรายการเช่นรายการ อย่างก็เพลงฮักหอมดอยนะ <laughs> IIPP เปิ้นก็มาบรรเลงเพลงสดๆในรายการเลยนะครับเน้อเอาละมาถึงช่วงใครอูใครเล่าฮื้อหมู่เฮาฟังนะครับไอเอลสุรชัยจะเล่าเวยน้อยเน้อไปกันที่แม่ฮ่องสอนก่อนนะครับมันมีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะที่บ้านแพมบกอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเอาไปพอบรรยากาศกันตัวนะครับ ที่บ้านแพมบกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเปิ้นมีการเปิดกิจกรรมฤดูการท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอำเภอปายแม่ฮ่องสอนโอ้เปิ้นก็ไปร่วมกันจัดนักจัดหลายเนาะ เกษตรกรในพื้นที่นักท่องเที่ยวตึงคนไทยตึงคนต่างชาติก็มาร่วมกิจกรรมเปิ้นก็หวังที่จะยกระดับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานวิถีไทยใหญ่สร้างรายได้ให้ยั่งยืนครับกิจกรรมของเปิ้นก็มีหลายอย่างมีถึงการสาธิตกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ปลูกข้าวตัวเนอร์ปลูกข้าวแบบดั้งแบบเดิมเนี่ยนะ <laughs> การทำไม้กวาดจากใบปุ่มเป้งนะครับ การสานตะแลวจากไม้ไผ่ การทำน้ำพริกครัวทราย การทำข้าวส้มนะครับ การเก็บผักปลอดภัยจากแปลงตะแต้เลยเนาะ ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วที่บ้านแพมบกนะครับเนอโอ้ น่าสนใจนะครับเนาะ ไปทางใดก็ดีม่วนดีงันนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมกิจกรรมวิถีของชุมชนวิถีของไทยใหญ่โตยนะครับเนอก็มาอู้มาจ๋ามาเล่าสู่กันฟังกันพ่อโตยเอามาตังมช.หรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันพ่องนะครับ โอ้ตีนี้เนี่ยเปิ้นมีความก้าวหน้าเนอะโดยตังคณะแพทยศาสตร์มช.นี่นะประเดี๋ยวนี้ใจแผ่วหุ่นยนต์ในการผ่าตัดนะแต่ละเปิ้นก็ใจมาเมินแล้วตั้งแต่ปี54ละแต่ว่าก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอ่ะรอบนี้จะเป็นหุ่นยนต์อะยังจะได้ไปติดตามกันนะครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมเปิ้นมีการเปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับโอ้โหอันนี้เป็นครั้งแรกของไทยและก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับพร้อมยกระดับคุณภาพระบบสุขภาพไทยด้วยเทคโนโลยีการผ่าตัดเปิ้นบอกว่าแม่นยำด้วยนะยืดหยุ่นเป็นมิตรกับผู้ป่วยนะหุ่นยนต์ระบบใหม่นี้เนี่ยถูกออกแบบรองรับการผ่าตัดอวัยวะหลายระบบด้วยกันนะครับมันมีแขนกลเนอะมันดิ้นได้เลียนแบบนิ้วมือของมนุษย์ของคนเขาแต๊เลยนะแต่เปิ้นว่ามันคล่องตัวยิ่งกว่าแหมผสานกับคอนโซลที่ควบคุมตามรักสรีระของคนน่ะนะฮะแล้วก็ผ่านหน้าจอแสดงแบบ3มิติแบบเรียลไทม์ทำให้ศัลยแพทย์ทำงานได้อย่างแม่นยำขึ้นแม้ว่าการผ่าตัดมันจะซับจะซ้อนนะครับกินเวลาเมินอันหุ่นตัวนี้ใจได้เลยรองรับการผ่าตัดในหลากหลายระบบของร่างกายเช่นระบบทางเดินปัสสาวะมะเร็งต่อมลูกหมากกระเพาะปัสสาวะไตระบบทางเดินอาหารเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่หลอดอาหารทวารหนักตับอ่อนนะครับน้ำดีนะครับเช่นมะเร็งตับศัลยกรรมทั่วไปนรีเวชเช่นว่าไส้เลื่อนเนื้องอกมดลูกเนื้องอกรังไข่นะโอ้เพิ่นก็สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนี้มาทำให้เกิดการพัฒนานะครับพัฒนาระบบบริการสุขภาพคือก้าวไปสู่มาตรฐานสากลพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะได้รับการรักษาที่มีความปลอดภัยแล้วก็การรักษาที่ยากๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้จัดดีเลยเนาะโอ้ประเดี๋ยวนี้มีแผวหุ่นยนต์ผ่าตัดแต่ ไปแหมเรื่องนึงนะครับเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะยังคงมีกันอย่างต่อเนื่องอยู่เนอะตังเจียงไฮ้ซึ่งก็เป็นเส้นทางผ่านของยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสู่ประเทศไทยนี่นะยังดีนะเจ้าหน้าที่สกัดกั้นได้พ่องนะครับล่าสุดนี่ก็สกัดยาบ้าได้ถึง 2,500,000 เม็ดเลยนะครับ เนี่ยเปิ้นมีการแถลงนะครับโดยปลัดจังหวัดเจียงไฮ้นะครับแล้วก็มีรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ ทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เปิ้นก็มีการแถลงเนอะเพราะว่าสามารถสกัดการลำเลียงยาบ้าจำนวน 2,500,000 เม็ดนะครับ โดยเจ้าหน้าที่เปิ้นได้รับการรายงานว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่อำเภอเจียงแสน เปิ้นก็เลยลงพื้นที่เป้าหมายครับ บริเวณที่ถนนทางผ่านบ้านสันธาตุนะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลโยนก อำเภอเจียงแสนเนี่ยก็เป็นถนนเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกันเนี่ยนะครับ เนี่ย จนกระทั่งเวลาเดิกๆดื่นๆนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กวดสอบนะครับ โอ้ตามที่ใส่ข่าวรายงานมาเป๊ะเลยนะ เปิ้นไปปะกระสอบต้องสงสัย10แก่นซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้าข้างตาง แต่บ่ปะผู้ต้องสงสัยบริเวณใกล้เคียงเลยเนอะภายในกระสอบกับปะว่าเป็นวัสดุห่อหุ้มด้วยพลาสติก มีกาหูบรถถังนะครับ ตั้งในปั้นเตพอโอ้ปะยาบ้า 2,500,000 เม็ดก็ยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน พร้อมขยายผลหาผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เนี่ยเป็นการถถังนะเปิ้นก็บอกว่าบ่เคยปะมาก่อนนะ น่าจะผลิตใหม่นะครับ ตามความต้องการของกลุ่มขบวนการหน้าใหม่นะครับ เนื่องจากว่าทางการลาวหรือว่าประเทศลาวเนี่ยเปิ้นมีการกวาดล้างตั้งจุดกดอย่างเข้มข้นนะครับ ส่งผลให้กลุ่มขบวนการลักลอบเนี่ยมาใช้เส้นทางทางฝั่งไทยนะไทยเฮาก็เพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันบ่ให้ยาเสพติด ระบาดเข้ามาทางบ้านเฮานะครับ ต้องเกิดเกิ้งต้องยับไว้ก่อนในลักษณะอย่างอี้นะครับ ท่านผู้ชมครับมาที่เรื่องของ สภาพอากาศกันพ่องเนาะโอ้เวลาฝนตกมานี่นะหลายๆคนก็ตุ้มๆต่อมๆใจบ่ค่อยดีน้ำจะท่วมแหมละก้าน้ำจะมาแหมละบ่เองนะครับตอนนี้เปิ้นก็ออกมาเตือนกันเนอะตั้งศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าช่วงตั้งแต่วันแม่เนี่ยนะครับก็จะมีฝนตกลงมาแล้วยิ่งไปปลายเดือนสิงหาคมก็จะมีฝนตกลงมาหนักยิ่งขึ้นนะครับเนอะ ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับเปิ้นก็ได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศเดือนสิงหาคมบอกว่าปกติช่วงนี้จะมีฝนตกชุกแต่ว่า2สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมดูเหมือนว่าฝนจะน้อยลงกว่าก้าปกตินะครับแต่จากนั้นเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมที่เคลื่อนกลับเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือทำให้ช่วงวันที่ 11-17 สิงหาคมฝนใกล้เคียงค่าปกติในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จะเริ่มมีฝนหนักขึ้นในช่วงวันที่ 12 สิงหาคมซึ่งถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาววันแม่เนาะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนและกันนักท่องเที่ยวเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกไว้โตย ส่วนในช่วง 2 อาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมจะต้องเฝ้าระวังพายุหมุนเขตร้อนนะครับ ที่มันมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือและก็ภาคอีสาน ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นความห่วงใยเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับเนาะหน่วยราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิ้นเตือนจะได้ไว้ก็ต้องเข้าใจเฝ้าระวังกันนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพื่อลดความสูญเสียเฮาหันภาพเหตุการณ์บ่ว่าจะเป็นน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าน้ำท่วมในต่างประเทศนะครับโอ้มันรุนแรงขึ้นติ๊กๆนะ เราจะต้องเจื้อเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนเน้อเปิ้นมาเตือนกันนะครับท่านผู้ชมครับแหมเรื่องหนึ่งขออู้เห็นน้อยเตอร์นะครับลวดอู้ต่อกันไปเลยกันแล้วกันเนาะเรื่องของช่วงนี้หน้าฝนนะกะโรคไข้เลือดออกโรคชิคุนกุนย่ามันระบาดนะครับแล้วเปิ้นบอกว่าอย่างชิคุนกุนย่านี่นะตั้งละปูนตั้งเชียงใหม่ภาคเหนือของเฮาเนี่ยติด1ใน5จังหวัดในระดับประเทศเลยนะที่มีอัตราการระบาดค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะจะอันฝนตกน้ำขัง <laughs> เนาะน้ำขังนะ ยุงมันจะไปวางไข่นะครับไปวางไข่ โอ้เป็นลูกน้ำแบบกี่วันน่ะบินมาคบเฮาละโอ้ต้องระมัดระวังนะครับเนอะยุงลายนะครับเฮาก็ป้องกันยุงกันนะก็จะได้ป้องกันโรคไข้เลือดออกไปโตยป้องกันโรคชิคุนกุนย่าไข้ปวดข้อยุงลายไปโตยนะครับนะอาการเนี่ยนะที่เฮามักจะปะเป็นไข้สูงเฉียบพลันเลยนะแล้วก็บางรายก็จะมีจุดสีแดงขึ้นตามลำตัวผิวหนังถ่ายอุจจาระเป็นสีดำเลยอ่ะตับโตนะครับกดเจ็บ ตังซี่โครงชายโครงนี่นะกดเจ็บเลยนะอ่อนเพลียเบื่ออาหารไข้อ้วกไข้หากนะครับหากมีอาการน่าสงสัยขจายไปพบปะคุณหมอพบปะแพทย์เน้อนะครับ เปิ้นก็จะมียาพาราให้กินเจ็ดไข้ลดไข้นะครับห้ามกินยาแอสไพรินหรือว่ายาประเภทไอบูโปรเฟนนะครับกินน้ำเปล่าน้ำเกลือแร่นักๆก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วที่สำคัญคือไปหาหมอนั่นนะ แล้วก็เฮาก็ป้องกันตัวเก่าเนอะป้องกันยุงกัดทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับความกะโหลกกะลาบ่ให้มีน้ำขังนะครับ เก็บกวาดบ้านให้มันสะอาดให้มันโปร่งให้มันโล่งนะครับแล้วก็ ปิดฝาภาชนะ ที่เราใส่น้ำไว้นะ ปิดไว้ดีๆบ่ให้ยุงไปวางไข่นะครับเนาะ นอนเมื่อวันก็อยู่ในมุ้งในสุดเถียถ้าบ้านไผ่บ่มีมุ้งลวดนี่นะไอเอียวสุรชัยก็ฝากเป็นความห่วงใยแต้ๆเลยนะครับเน้ออันนี้ก็เป็นช่วงที่ไอเอียวสุรชัยใครอู้ใครเล่าให้กับหมู่เฮาได้ติดตามกันในรายการสปะเรื่องเมืองเหนือกับไอเอียวสุรชัยนะครับเอาล่ะมาถึงช่วงของ NBT Review กันพ่องนอวันนี้มีอาหารการกินเป็นของกินแบบบ้านๆนะโอ้นะครับหากินได้ตำต้นกล้วย ปลีกล้วยนะครับเอากล้วยนี่จะว่าไปแล้วนี่เขากินได้เกือบกู้ส่วนเลยเนาะตั้งแต่ต้นมันยันไปแผ่วปีมันนะครับนะเปิ้นจะเอามาทำคั่วปลีเอาจะน่ากินจะเหมาะขนาดไหนจะมีวิธีการทำจะได้วันนี้เราจะไปติดตามจากช่อง TikTok ล้ำขนาดครับ
เคยกินคั่วปีแบบเมืองบ้านเฮาก็ครับถ้าอยากจะลองกินก็จุกถ้าพอคลิปนี้คือจบเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวเปิ้นยังมีแห้งมีน้ำเนาะนี่ก็เหมือนกันครับ <laughs> แกงแล้วเขาก็ต้องคั่วจางเหมือนกันจัดการปีก็เหมือนเดิมครับผมเพื่อใครยังบ่ฮู้เนาะใจมะนาวครับมะนาวแล้วก็เกลือป่นเนอะใส่เข้าไปแล้วก็ซอยปีจะนี่เนอะซอยเล็กๆจะอีแล้วเขาก็ละไว้หั่นนะครับแจ่น้ำละไว้หั่นเตรียมพริกแห้งหอมแดงหอมขาวกะปิครับตำให้เรียบร้อยแล้วก็ผัดกับหมูสับได้เลยครับผมพอหมูเขาสุกดีแล้วเขาก็ใส่ปีเลยครับผัดเอาเต้าปีมันสุกปุ่นเนอยิ่งพัดมันก็จะยิ่งเค็มเนาะฟังเติมอย่างเตอหนาจิ้มพอยก่อนถ้ามันยังบ่จับเดี๋ยวก็ใส่เป็นผงปรุงรสน้ำปลาครับแล้วก็เอาผักเอาไม้เขาไปอุยเลยเป็นผักละผักแคครับผมคนให้เข้ากันครับรอให้ผักเขามันสุกดีแล้วอีหนอปีเขาเรียบร้อยละสลดหมดละก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับผมไก่แกงปีไก่ต้มใส่ไก่ก็เอามาพัดจะอีครับเหมาะเหมือนกันครับผมเปลืองเข้าเนอเคยกินบ่เคยกินก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับบ่ดีลืมกดติดตามลำขนาดเนอ
หันก็ครับท่านผู้ชมครับโอเมนูหม้อๆแต่เลยนะครับเนาะคั่วปลีนะครับก็เตือได้กินแกงปลีเนาะ <laughs> อันนี้มาคั่วมันก็น่าจะลำไปแหมแบบนึงนะ เป็นแหมนึ่งเมนูที่น่าไปทำนะครับยิ่งวันหยุดในลักษณะอย่างอีนะหลายๆคนก็ลองพอเนอะมันก็จะไปใจเป้าแปลงเนาะหากินก็ง่ายนะครับลองพอลองกอยกันแล้วกันครับเอาละครับมาปิดท้ายกับสุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนาภูมิปัญญาคนเมืองกับท่านอาจารย์ควันชัยสุรินทร์ศรีนะครับ <laughs> จะมีสุภาษิตสอนใจของเราจะได้กันพ่องไปติดตามกันนะครับ
สุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนา ภูมิพญาคนเมือง วันนี้เสนอกำว่า กล้วยบ่สุก กาบ่กิน กล้วยบ่สุกนั้น กาอั้นบ่กิน เต้าแต่แลบินกายบ่มาใกล้ หั่นกล้วยดิบเหือ บินสวาดเหนือใต้ ฮ่อนกายมาไปแต่และ ย้อนบดีกิน เลยบ่บินแวะบ่ไม้เกี่ยวข้องพองดา เถิงกล้วยสุกเตี้ย อวดเปี้ยฝูงกา ต่างบินฮ่อนมา แวดกันตะลุ่ม ลุ่มจิกลุ่มกิน ซานบินมาหุ้ม ต่างตัวจุ่มนุ่มห้องสาว เวลาวารีบ่กวนดีฟ้าวจำเป็นรอเข้าเปิงกวน เหมือนกล้วยดิบนั้น อยู่หั่นในสวน นกกาตังมวลบ่ไกลบ่ไกล กั๋นกล้วยสุกแล้ว สะแว่วเฮียกขวัญ นกก๋าตังมวล จุ่มนุมสุมใก้ กล้วยบ่สุก ก๋าบ่กิ๋น ความหมาย เมื่อยังบ่เถิงกาละเวลาตี้เหมาะสม ก็ยังบ่สามารถใจ๊สอยหรือทำประโยชน์ได้ จ๋ำเป๋นต้องรอเวลา หรือโอกาสตี้เหมาะสม เถิงจักสามารถใจ๊สอยและทำประโยชน์ได้ อุปมาเหมือนดั่งกล้วยออกเครือยังดิบ นกก๋าย่อมบ่กิ๋น หากว่าสุกแล้ว นกก๋าย่อมบินมาจิกกิ๋นกั๋น เป๋นคติสอนใจ๋ว่า ทุกอย่างต้องรอเวลาตี้เหมาะสม เถิงจักเป๋นก๋านดี สุภาษิตกำค่าว กำบ่าเก่าล้านนา ภูมิผญาคนเมือง นำเสนอโดย สภาวัฒนธรรมจังหวัดละปูน
โอ้ ตึงแต๊นะครับ ท่านอาจารย์ขวัญชัยครับ กล้วยบ่สุก ก๋าบ่กิ๋นนะ <laughs> กล้วยบ่เข้าสุก คนก็ยังบ่ค่อยกิ๋นเลยนะครับ ก๋าก็เหมือนกั๋น ก็ยังบ่ค่อยกิ๋นนะครับเนาะ เป๋นสุภาษิตสอนจิตสอนใจ๋หมู่เฮานะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ทยอยส่งมาหื้ออ้ายเอี่ยวสุรชัยเรื่อยๆ นะครับ เฮาก็จะนำมาออกอากาศตางหน้าจอโทรทัศน์ หื้อได้ผ่อได้กอยกั๋นนะครับ ก็หวังว่าจะเป๋นประโยชน์ และหมู่เฮาจะได้ฮ่วมกั๋นอนุรักษ์ฮักษากำอู้กำจ๋าศิลปวัฒนธรรม ตั้งแต่รุ่นป้ออุ๊ยแม่หม่อนนะครับ ตี้สอนจิตสอนใจ๋หมู่เฮามาจ๋นเถิงกู้วันนี้นะครับเนาะ เฮามาฮ่วมกั๋นอนุรักษ์ฮักษาไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับ มาเถิงช่วงต๊ายของรายก๋านแล้วนะ สะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับอ้ายเอี่ยวสุรชัย ติดต๋ามผ่อกอยกั๋นได้เน่อ กู้วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ เวลาบ่ายๆ บ่าย 3 โมงจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงเกิ่งนะครับ ส่วนในยามค่ำคืนก่อนหลับก่อนนอนก็ผ่อกอยกั๋นแหมกำนึ่ง ตั้งแต่ 4 ทุ่มเกิ่งจ๋นเถิง 5 ทุ่มนะครับ หลากหลายเรื่องราวในเมืองเหนือ นำมาหื้อผ่อหื้อกอยกั๋นนะครับ ทางหน้าจอโทรทัศน์ช่อง 11 NBT ภาคเหนือนะครับ ส่วนใผตี้ปอมีเวลานะครับ หรือว่าจะทำงานไปตวยกา หรือว่าพักผ่อนในยามเมื่อคืน ใค่ฟังรายก๋านวิทยุ อ้ายเอี่ยวสุรชัยจัดรายก๋านตี้ FM 95 สวท ละปูนนะครับ ฟังได้ทั้งละปูนทั้งเจียงใหม่ รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ส่วนใผจะติดต๋ามฟังทางออนไลน์ เว็บไซต์ สวท ละปูนก็ได้ หรือว่าเว็บแอปพลิเคชันของกรมประชาสัมพันธ์ PRDEE ก็ได้นะครับเน่อ วันนี้เวลาหมดเวลาเสี้ยงเหียแล้ว วันพูกปิ๊กมาติดต๋ามกั๋นใหม่นะครับ สำหรับวันนี้โชคดีกู้คนกู้ท่าน สวัสดีครับ